สวัสดีครับ วันนี้ มีรถมานำเสนอนะครับ เป็น 6640 นะครับ เป็น 640 คันหน้านิวฮอลแลนด์นะครับ ก็ เป็นรถรื้อเช็คใหม่ทั้งคันนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังประกอบเครื่องยนต์อยู่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์นะครับ ที่เรา ส่งโรงกลึงทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ที่ปอกเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับว่าลูกสูบเดิมยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่า standard ครับข้อเหวี่ยง อันนี้ชับอกชับก้า standard นะครับ ข้างใน ก็ทดสอบตอนหมุนก็ข้อเหวี่ยงลื่นดีครับ ไม่มีฝืดนะครับ อันนี้ก็เช็คใหม่ทั้งคันนะครับ ก็เตรียมไว้ให้ลูกค้า ครับเตรียมไว้ให้ลูกค้าที่สำหรับช่วงลงหน้างานครับ ช่วงปลายปีปลายฝนนะครับ ที่หารถอยู่แล้วก็ ทำไว้รอนะครับ 640 คันหน้านิวฮอลแลนด์ ก็เช็คใหม่ทั้งคันนะครับ ตั้งแต่ คันหน้านะครับ ช่วงหน้าก็รื้อเช็คใหม่หมดเลยครับ ช่วงหน้าก็เปลี่ยนไส้ในใหม่หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก เพลาขับนะครับ ตัวสั้นตัวยาวเฟือง พวกเดยหมูนะครับ สลิปคลัตช์ต่างๆนะครับ ลูกปืน นะครับ พวกซีลทุกอย่าง ครับเพลาขับตัวสั้นตัวยาว พวกลูกปืนเฟืองทดต่างๆนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ ก็ คันนี้ก็เช็คใหม่ทั้งคันนะครับ อันนี้จะเป็นท่อนท้ายนะครับ ให้ดู อันนี้จะเป็นท่อนท้ายที่ช่างล้างไว้แล้วนะครับ เตรียมประกอบอะไรนะครับ บาร์ด้วยหมูสวยๆนะครับ ไม่มีแตกครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นท่อนเกียร์ครับ อันนี้จะเป็นท่อนเกียร์ ท่อนเกียร์ก็รื้อเช็คใหม่นะครับรื้อเช็คใหม่พวกเฟืองต่างๆลูกปืนต่างๆก็ไล่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็พร้อมยกชนนะครับ พร้อมยกชนท่อนนะครับ ก็เหลือแต่ประกอบเครื่องกับท้ายนะครับ เสร็จก็ยกชนได้เลย ครับสะโพกซ้ายขวาก็เช็ค ครับเปลี่ยนแผ่นเบรกใหม่เปลี่ยนลูกปืนซีล้อหลังใหม่นะครับ ครับหูสะโพกสวยครับ ตัวนี้จะเป็น 6640 คันนิวปี 96 นะครับ ปี 96 นี่เป็นสะโพกอีกข้างหนึ่งครับ ก็เช็คเปลี่ยนแผ่นใหม่หมดนะครับ ตัวพวกนี้ก็จะเป็นเฟืองท้ายนะครับเฟืองท้าย ก็ กำลังรอเช็คนะครับเปลี่ยนพวกเฟืองตอกจอกตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเฟืองเดินหมูใหม่นะครับเฟืองใบสีใหม่ อันนี้จะเป็นปั๊มแดงนะครับ ปั๊มแดงก็ตี control valve ใหม่นะครับอันนี้จะเป็นพวกอะไร เครื่องยนต์จะเป็นแหวนลูกสูบนะครับแหวนลูกสูบ แท้ห้างนะครับที่เราเปลี่ยนให้ พวกนี้ก็จะเป็น อะไหล่คานหน้าครับที่เรารื้อเช็คนะครับ ก็มีเปลี่ยนหลายอย่างนะครับทุกอย่างข้างในแทบจะใหม่หมดนะครับ พวกดุมล้อ นะครับดุมล้อคอม้านะครับไม่สวยเราก็เปลี่ยน ครับถ้วยรับน้ำหนักเราก็ทำบ่าทำ ตัวรับใหม่นะครับ ลองดูนะครับตอนนี้ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับเพราะว่าเรารื้อแยกอยู่เตรียมประกอบนะครับแล้วก็รีวิวให้ลูกค้าเผื่อสนใจ ก็สอบถามเข้ามาได้ครับล่วงหน้าเพราะว่า เรามีเวลาทำให้อยู่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้กำลังเคลียร์คิวเก่าๆออกอยู่นะครับ รถเราเข้ามาใหม่อยู่หลายคันอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ ได้ลง รีวิวแต่ละคันให้ดูนะครับเดี๋ยวจะ อัปเดตให้ดูนะครับ TS90 ที่ลงไปเดี๋ยวจะแยก รีวิวให้ดูครับเป็นคันๆไป ว่าระบบเป็นยังไง นี่ก็ทีมช่างนะครับ ทีมช่างก็ เช็ครถในอู่ครับก็งาน ประปรายนะครับงานก็มีเรื่อยๆครับ พวกอ่าง transfer เราก็แปลงปลดให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นคันโยกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับก็ ใช้งานได้ยาวๆครับ อันนี้จะเป็น610 610จะเป็น เช็คท่อนเกียร์ใหม่นะครับตรงนี้ สะโพกเปลี่ยนซีลล้อหลังใหม่ครับเก็บรั่วซึม นะครับ 6,600เราก็มีอยู่นะครับ6,600ก็คร่าวๆให้ดูประมาณนี้ครับอัปเดตให้ดู บรรยากาศในอู่ ตอนนั้นจะเป็น TS 110นะครับ110ก็กำลังจะเสร็จแล้วครับใกล้จะเสร็จแล้วเพราะว่า เหลือแต่ภายนอกตกแต่งนิดหน่อยครับเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ6 TS 110ตัวแท้นะครับ ก็ให้ดูนะครับคร่าวๆ ข้างหลังก็จะเป็น90นะครับ90ก็กำลังดูระบบให้อยู่นะครับดูระบบให้อยู่ ก็ ให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่ง นะครับ TS 90ข้างหลังครับ งานในอู่ก็มีเยอะอยู่ครับ รถข้างนอกอีกครับหลายคันอยู่ ครับ ก็มีรถ110นะครับ110ก็ช่วงนี้ก็มีรถเกี่ยวข้าวนะครับ2คัน รถเกี่ยวข้าวตัวใหญ่ครับ เป็นของไทยเจริญนะครับคันนี้ก็ถ้าทำเสร็จก็จะขายเหมือนกันนะครับ รถพร้อมใช้งานเลยครับพร้อมเกี่ยวเลยเราเช็คเรียบร้อยแล้ว ทำสีแล้วครับทำสีใหม่กำลังเก็บรายละเอียดใหม่นะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับให้ดู คร่าวๆนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับรถไทยเจริญแท้ครับอุ้มตัวนี้อุ้มเป็นรุ่นที่300น่าจะเป็นปี11 12ครับคันนี้ มี2คันนะครับ อีกคันหนึ่งก็กำลังดูเช็คช่วงล่างอยู่ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับรถเกี่ยวข้าวเราก็มีนะครับ ครับพร้อมใช้งานเลยครับคันนี้แต่งสวยๆช่วงล่างเต็มครับ roller ใหม่โซ่ใหม่ ใบใหม่นะครับ sprocket ใหม่หมดเลยครับล้อนำใหม่นะครับคันนี้อีกคันหนึ่งก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันครับยกชุดแต่ก็กำลังรอบิวอยู่คันนี้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงขาย ให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจรถเกี่ยวข้าว ครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปค ตัวเดิน12นะครับ12นอกนะครับปั๊ม22ครับปั๊มไดกิน22มอเตอร์โค90นะครับ เครื่อง JO8C ครับน่าจะเป็น ตัวนี้ปั๊มใหญ่นะครับ ว่าเราติดเทอร์โบให้เรียบร้อยครับติดเทอร์โบใหม่ เทอร์โบซิ่งให้เรียบร้อยครับเทอร์โบเดิมเราถอดออกนะครับ ประมาณนี้ครับอัปเดตงานให้ดูในอู่ให้ดูนะครับ เทอร์โบเสียงเพราะมากครับคันนี้ก็ติดใหม่ทั้ง2คันนะครับมี2คัน คันหนึ่งก็สเปคเดียวกันครับ แต่ตัวนั้นจะเป็นอุ้ม2ตัน8ตัวนี้จะเป็นอุ้ม3ตันนะครับ ครับนี่แต่งชุดไฟแต่งก็ใส่ให้ใหม่นะครับไฟแต่ง ประมาณนี้ครับ เนี่ยส่วนงานรถไถแล้วก็ทำ ทีมช่างหลายคนนะครับหลายชุดแล้วก็แยกกันทำกระจายงานไปนะครับ กระจายงานกันทำนะครับจะได้งานเดินได้ทั้งคู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับงานในอู่ให้ดูคร่าวๆนะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ นั้นจะเป็น TS90 ครับลองระบบให้อยู่นะครับ ลองระบบให้เรียบร้อยนะครับก่อนตรง ก็ ให้ชัวร์นะครับเพราะว่าเราส่งไปลูกค้าเราไม่อยากให้มีปัญหานะครับก็ เสียเวลานิดหนึ่งแต่ก็ได้รถที่ชัวร์นะครับสบายใจทั้งคนขายคนซื้อนะครับ ให้ดูนะครับ ก็สำหรับที่ลูกค้าที่สนใจนะครับ รุ่น 640 นะครับคันนิวฮอลแลนด์นะครับ TS90 ก็มีอยู่2คันนะครับว่างยังไม่ได้เช็คนะครับ อันนั้นเดี๋ยวจะเอาเข้ามาเช็คตามคิวนะครับตามลำดับเพราะว่าตัวนี้จะเอาเข้ามาก่อน เดี๋ยวเสร็จคันนี้ขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะเอาคันนั้นเข้ามานะครับ 640 ก็สภาพพร้อมใช้งานนะครับคันหนึ่งเป็นเกียร์ข้างกองใหญ่ที่รีวิวไปก่อนหน้านะครับ คันนั้นก็ระบบเครื่องดีเกียร์ดีท้ายดีนะครับไฮดรอลิกเร็ว ก็จะมีเช็ครั่วซึมนิดหน่อยนะครับช่วงหน้าแล้วก็ ปรับช่วงท้ายหน่อยนะครับ ชุดเช็คชุดเบรกชุดเฟืองท้ายใหม่นะครับก็ ไม่มีอะไรมากครับคันนั้นก็พร้อมใช้งานเลย สำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ สั่งจองล่วงหน้าได้นะครับ ช่วงนี้เรามีคิว ยังไม่แน่นมากเท่าไหร่นะครับ ก็สอบถามที่เบอร์โทรนะครับ เหมือนเดิม 089-7200943 นะครับ เบอร์โทรนี้ ก็ add ไลน์ก็ขึ้นเบอร์นี้เลยครับ เป็นเบอร์โทรนะครับ เพิ่มเพื่อนเลย ก็สอบถามข้อมูลรุ่นไหนก็ลองโทรเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ